เรื่องย่อละครพระจันทร์แดง ปาริชาติต้องประสบปัญหาชีวิต เมื่อบิดาถึงแก่กรรม อีกทั้งยังถูกฟ้องล้มละลาย และถูกยึดบ้าน คู่มั่นก็มาถอนมั่น จึงตัดสินใจเดินทางไปเป็นครูที่บ้านหนองหงตามหนังสือที่ติดต่อมา เธอเดินทางมาถึงหมู่บ้านหนองหงเป็นเวลาก็เกือบเที่ยงคืนแล้ว ปาริชาติเป็นไข้จึงขึ้นไปที่บ้านพักของสุขศาลา แต่กลับพบตัวประหลาด ร่างกายเป็นมนุษย์ ศีรษะและแขนเป็นเสือ ปาริชาติหนีเข้าไปที่ห้องแต่งตัว ตัวประหลาดก็ยังพุ่งชนประตูเข้าไป ขณะที่ตัวประหลาดกำลังจะทำร้ายปาริชาติ ดวงจันทร์ก็เคลื่อนผ่านพ้นเที่ยงคืน ตัวประหลาดหันหน้าแล้ววิ่งหนีไปทางหน้าต่าง ส่วนปาริชาติเป็นลมด้วยความตกใจกลัวเมื่อปาริชาติฟื้นขึ้นมาในตอนเช้า ก็พบกับหมอสมากำลังดูแลตัวเองอยู่ ปาริชาติเล่าเรื่องที่ตนเองประสบให้ฟัง แต่หมอสมาบอกว่า เธอตาฝาดเพราะพิษไข้ เมื่อปาริชาติแข็งแรงขึ้นแล้ว หมอสมาจึงพาเธอไปที่บ้านพักของโรงเรียน แต่แล้วเธอก็ต้องประสบปัญหา เพราะเจอกับความเจ้าชู้ของครูใหญ่ และความหึงหวงของบรรดาเมียของครูใหญ่ปาริชาติทำความสนิทสนมกับชาวบ้านและเด็กและได้ทราบว่า ตัวประหลาดที่เธอเห็นนั้นคือสาง เป็นวิญญาณเสือร้ายที่เข้าสิงสู่มนุษย์ และจะออกมาล่าเหยื่อทุกคืนวันสิบห้าค่ำ ในที่สุด ปาริชาติก็สืบจนรู้ความจริงว่า ผู้ที่ถูกวิญญาณร้ายเข้าสิงคือหมอสมา และผู้ที่ปลุกวิญญาณร้ายขึ้นมาก็คือยูโซะ หมอผีซึ่งมีความอาฆาตแค้นกับพ่อของคุณหมอสมามาตั้งแต่อดีต อีกทั้งยูโซะไม่พอใจที่คุณหมอสมามีวิชาแพทย์สมัยใหม่มารักษาชาวบ้าน ทำให้ตนเองเสื่อมความศรัทธาจากชาวบ้าน เมื่อถึงคืนวันเพ็ญสิบห้าค่ำ ยูโซะปลุกวิญญาณสางให้เข้าสิงหมอสมา ขณะที่หมอสมากำลังกลายร่างเป็นสาง ปาริชาติซึ่งอยู่ในที่นั้นด้วย ก็ได้พยายามปลุกเร้าให้หมอสมาทำจิตใจให้เข้มแข็ง เพื่อสู้กับอำนาจวิญญาณร้าย ในที่สุด ปาริชาติยอมพีร่างเป็นเมียของหมอสมา ทำให้วิญญาณร้ายเข้าสิงสู่หมอสมาไม่สำเร็จ และเป็นการทำลายอาถรรพ์ เมื่อวิญญาณร้ายเข้าสิงสู่หมอสมาไม่สำเร็จ จึงย้อนเข้ามาสิงสู่ยูโซะ ทำให้ยูโซะกลายเป็นสางเมื่อสางยูโซะจะทำร้ายปาริชาติ จึงถูกหมอสมายิงด้วยลูกปืนลงอาคมที่พ่อของหมอสมาซ่อนเอาไว้ ทำให้วิญญาณร้ายดับสูญไป ความสงบสุขกลับมาสู่หมู่บ้านหนองหงอีกครั้ง หมอสมากับปาริชาติก็ได้เคียงคู่กันสืบไป ฝากเพื่อนๆติดตามช่องต่อความยาวสาวมาเล่าเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องต่อความยาวสาวมาเล่าค่ะ